อันนี้นี่เราดูเผินๆเนี่ยเหมือนงูแบบงูแคระอะโตแต่ข้างๆอะ
หน้าที่เขาคือกินซากอาหารที่ร่วงจากผิวน้ำลงมา มันเป็นปลาที่มีปริมาณเยอะมากในทะเลลึก
อืม แล้วมันไปไหนอ่ะพี่
ไปโรงงานลูกชิ้น
ทุกคน สิ่งที่อยู่ข้างหลังเราตอนนี้คือเอาจริงๆนะเหมือนงูเลยอ่ะแต่เป็นงูตัวที่แบบสั้นมากๆอ่ะส่วนจะเป็นปลาอะไรเดี๋ยวไปถามคนที่เขารู้ดีกว่า เราเห็นแล้วแบบ ดูดิ นี่อนาคอนด้าป่ะวะเนี่ย <laughs> พี่ออฟเทปนี้เอางูให้กินเหรอครับ
ตัวนี้คือปลาไหลทะเลลึกครับ
ปลาไหลทะเลน้ำลึก
ใช่
อืม
บ้านเราเรียกว่าปลาไหลถ่าน ปลาน้ำลึกเนี่ยถ้าไม่ออกดำก็ออกแดง เพราะว่ามันต้องช่วยในการพรางตัวนั่นเอง
อืม
สีแดงมันจะหายไปในอันดับแรกของเฉดสีตามความลึก ส่วนสีดำก็ตามตัวก็คือออกดำๆมองไม่เห็นอยู่แล้ว
อันนี้นี่เราดูเผินๆเนี่ยเหมือนงูแบบงูแคระอะโตแต่ข้างๆอ่ะข้างตังยางไม่ไปเลย
ใช่ ตัวนี้เนี่ยเป็นปลาไหลที่อยู่ในระดับน้ำประมาณ สองร้อย ถึงประมาณ แปดร้อย
โอ้โห
นะครับ
ลึกมากเลยนะพี่
ค่อนข้างลึกเลย แล้วก็เป็นเหมือนเทศบาลประจำท้องทะเลก็คือหน้าที่เขาคือกินซาก อาหารที่ร่วงจากผิวน้ำลงมา เขาจะเก็บซากกินกัน แล้วก็มีปริมาณเยอะด้วยในท้องทะเลนะครับ ตัวนี้เนี่ยได้มาจากเพื่อนผมเจ้าสมุทรซีฟู้ด อ่า
อ่าเฮ้ยผมรู้จักเพจนี้
อ่า
เพจนี้นะถือเป็นมิติใหม่แห่งการขายพวกปลาทะเลปลาสดมากๆเมื่อก่อนเราซื้อปลาสดเนี่ยถ้าไม่ไปซูเปอร์มาร์เก็ต
ใช่ ใช่
ก็ต้องไปพวกสะพานปลาไปอะไร เดี๋ยวนี้เขาประมูลกันออนไลน์แล้วเขาขายกันออนไลน์เลย
ใช่ ประมูลแล้วก็ขายออนไลน์ด้วย โดยพี่เขาเองเนี่ยเขาเป็นนักตกปลาด้วย
อ่า
อ่า ตกปลาแล้วก็มีการจัดการแบบอิเคจิเมะชินเกจิเมะ แล้วก็เขาลงทุนซื้อเรือเป็นรอบน้ำลึก เพื่อไปดักปลาน้ำลึก
แปลว่านี่นี่ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีเพราะอย่างที่เราพูดพูดกันไปทุกครั้งนะว่าเมืองไทยเราเนี่ยไม่ค่อยมีคนที่ทำทะเลน้ำลึกนี่ถือเป็นเจ้าแรกๆเลยเนาะ
ใช่ คือต้องบอกว่าเรือลอบน้ำลึกเนี่ยมีในไทยแต่หาคนทำยาก เพราะว่าหนึ่งคือมันต้องออกไปไกลมาก สองคืออ่าผลที่ได้กลับมามันก็หวังได้แค่ปลาเก๋าน้ำลึกกับปลากระพงน้ำลึก นอกนั้นอย่างปลาไหลเนี่ยจริงๆแล้วปลาไหลถ่านต่อรอบต่อรอบได้เยอะมากได้ประมาณสี่ร้อยโลอย่างเงี้ยแต่ว่าตลาดไม่มีใครเอาไม่มีคนกิน
แล้วมันไปไหนอ่ะพี่
ไปโรงงานลูกชิ้น
ผมบอกเลยนะใครที่ชอบลูกชิ้นยืนกิน
อะไรอย่างนั้น
ลูกชิ้นกรอบยี่สิบบาทคุณอย่าคิดว่าคุณไม่เคยกินสองของเหล่านี้ อ่ะแล้วทำไมพี่ออฟถึงเลือกตัวนี้มา
ตัวนี้เนี่ยด้วยความว่ามันเป็นปลาที่มีปริมาณเยอะมากในทะเลลึก แล้วก็ยังไม่มีการเอามาใช้ประโยชน์ได้เท่าที่ควร ก็เลยมองว่าต้องเอามาให้มันเกิดประโยชน์ ตัวนี้ภาษาญี่ปุ่นชื่อว่าอิราโกะอานาโงะทางคันไซจะเอามาใช้เป็นตัวแทนของปลาไหลอานาโงะ
พูดอย่างนี้ได้ไหมว่า ในบางร้านญี่ปุ่นข้าวหน้าปลาไหลอาจใช้ตัวนี้
เป็นไปได้
อ่า
ยิ่งถ้าเป็นข้าวหน้าปลาไหลอานาโงะที่ตัวใหญ่ๆ ผิดปกติอะอาแบบแผ่เต็มจานแบบชิ้นใหญ่ๆเลย
อ่า อ่า
มักจะเป็นเขา
อ่า
แต่ว่าเวลาไซส์ที่เขาใช้เขาจะไซส์เล็กๆ ไซส์ประมาณตัวประมาณ สี่ร้อย กรัมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ายิ่งตัวใหญ่ก้างยิ่งแข็ง มันก็เลยจะกินยาก
อ๋อ แต่ว่าพอเห็นอย่างเงี้ยผมเชื่อว่าสิ่งหนึ่งที่มันทำให้ไม่ค่อยยอดนิยมคือหน้าตาเนาะกับการเอาไปทำแหละผมว่าพอเจออย่างเงี้ยกลัวไม่กล้าว่าไม่รู้จะทำยังไงหรือแบบวันเนี้ยน้องที่มาด้วยเนี่ยไม่กล้าถึงขนาดมองหน้าเลยนะ
ใช่ ใช่
<laughs> แล้ววันนี้พี่ออฟจะเอาเขาไปทำอะไรครับวันนี้
เดี๋ยวน่าจะมาทำเหมือนกับปลาไหลอานาโงะแต่ขอดูก่อนว่าสามารถจัดการได้แค่ไหน
โหนี่เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะเพราะอย่างที่ผมบอกไปในคลิปข้าวหน้าปลาไหลนะว่าข้าวหน้าปลาไหลที่เนี่ย เปลี่ยนความคิดผมมากนะเมื่อก่อนคือแบบไม่เคยเข้าใจว่าทำไมแพงวันนี้เรามา challenge ใหม่ กับปลาไหลชนิดใหม่นะว่าเฮ้ยมันจะไปได้ถึงแค่ไหนป่ะถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวลุยกันเลยว่ะพี่ ว้าว อันนี้คือ
อันนี้คืออิราโกะอานาโงะทำเป็นเทมปุระนะครับ เมื่อกี้น่าจะเห็นแล้วที่เชฟนิวมีการบั้งที่ต้องบั้งเพราะว่ามันต้องใช้ตัดก้าง ตัวนี้คือกินได้ทั้งก้าง
โอ้
แต่ว่าบางทีจะรู้สึกเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นปลาไหลขนาดใหญ่ อ่าก็จะรู้สึกถึงก้างแน่นนิด อันนี้มีจิ้มสองอย่างเป็นจิ้มเมนซุยุกับจิ้มเกลือดาชิ
ควรลองเริ่มต้นจากอะไรก่อนเกลือก่อนเกลือก่อนเนาะ
ผมว่าจิ้มเกลือ
ตัวเนื้อของปลาไหลอ่ะโดยปกติมันจะมีความร่วน อยู่แล้วแต่พอไปทอดปุ๊บมันความร่วนมันยังอยู่นะแต่พอมันเจอแป้งครอบปุ๊บมันมีความหนึบและร่วน เวลาเคี้ยวเข้าไป แล้วพอเจอกับเกลือคือเฮ้ยผมว่านี่เป็นอีกวิธีนึงที่ควรลองเลยนะคือของทอดอะทุกคนมันเป็นของที่แบบเกิดมาคู่กับเกลืออยู่แล้วจะเฟรนช์ฟรายทอดจะอะไรมัน่
อืม ใช
มันคือของคู่กันผมเป็นของทอดจานหนึ่งที่ผมว่าเอาง่ายๆไม่ต้องคิดเยอะ
อืม เมนซุยุที่ร้านจะไม่ค่อยหวานนะครับ ไม่ได้เน้นหวาน
อันนี้เป็น รสชาติที่คุ้นเคย แต่ถามว่าว้าวกว่าไหนว้าวกว่านี้มากกว่าเรากินแบบนี้จนคุ้นเคยแล้วว่าเฮ้ยเทมปุระไหนเราก็หาจากอันนี้ได้แต่พอ มาเป็นตัวเกลือเนาะ มันให้อีกแบบนึงอ่ะมันให้ความรู้สึกอีกแบบนึงกับเทมปุระที่แบบความละมุนการกินเข้าไปที่มันพอดีแล้วมันก็แบบฉ่ำไม่ต้องไม่ต้องแบบท่วมน้ำซุปมากนะได้รสชาติของปลาเต็มๆอย่างเงี้ยตัวเนื้อปลาจริงๆคือ ถ้าไม่เห็นหน้าตาเมื่อกี้นี่นะมันคือปลาแมสดีๆตัวหนึ่งเลยพี่มันคือปลาทอดที่แบบดีแบบดีมากๆผมว่าใครกินก็ชอบใช้คำนี้ได้เลยมันไม่ได้กินยากกินสาบโคลนดิน ลืมไปได้เลยใช้คำว่าไม่มีเลยดีกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วทอดออกมาคือแบบอร่อยมาก
แต่สิ่งที่เป็นปัญหาก็คือก้างก้างมันจะค่อนข้างเยอะแล้วก็ใหญ่
อ่า
ฉะนั้นคนที่จัดการมันต้องมีความรู้และเล่นมันให้เป็น
อ่าอันนี้อันนี้เป็นสิ่งที่ challenge สำหรับคนทำอาหารเนอะซึ่งผมว่ารายการเนี้ยมันมีทั้งคนกินและคนทำอาหารดูอยู่ด้วยกันเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าคุณทำอันนี้เป็นนะเป็นอีกเมนูหนึ่งที่น่าเอามาขายเพราะว่าทรัพยากรมีอยู่เยอะมากอะแล้วมันอร่อยอะไม่ต้องพูดอะไรมากแล้วก็มันอร่อยอะเออของทอดอย่างเงี้ยอร่อยสุดๆไม่ต้องไปหาแบบเฮ้ยกุ้งอะไรมันอันนี้ง่ายๆเต็มเต็มคำหน้าตาน้องอาจจะประหลาดนิดนึงแต่เชื่อดิตัดหัวลงชุบแป้งทอดนะอร่อยวันนี้ขอบคุณพี่อ๊อฟมากที่เปิดประสบการณ์อีกรอบนึง
ครับ
ปลาไหลเรียกว่าตัวที่สามแล้วนะ
เดี๋ยวมีอีกเยอะ
นี่
ยังมีอีกเยอะ